สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จิตดวงสุดท้าย เราจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรก อยู่ที่จิตดวงสุดท้าย โดยพอนวลจันทร์ ทุกข์ไม่มีสาเหตุไม่มีในโลก มัวแต่จะชำระแค้น แค้นเลยไม่โดนชำระ มีแต่จะทำการชำระแค้น ความแค้นก็เลยไม่ถูกชำระ ถ้าชำระไม่ถูกก็ไม่ถูกชำระ แต่กลับจะเป็นการเพิ่มความแค้นให้กับความแค้น ให้เกิดความคับแค้น ขัดข้องขุ่นเคืองให้หนักยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อแค้นเกิดก็รู้ว่าแค้นเกิด เพียงแค่รู้ว่าแค้นเกิด เมื่อแค้นถูกรู้ แค้นนั่นแหละชื่อว่าถูกชำระไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวิธีชำระแค้นที่ถูกก็คือการรู้นั่นเอง ในขณะที่รู้ไม่ได้เกิดความแค้น แต่เกิดความรู้ ไม่ได้เติมเชื้อให้กับความแค้น แต่เป็นการเติมเชื้อแห่งวิชา เมื่อแค้นไม่มีเชื้อ ไม่มีอาหารหล่อเลี้ยง เดี๋ยวแค้นก็สิ้นเชื้อ พอสิ้นเชื้อแล้วก็มอดไป หมดไป หรือสลายไปเองโดยวิถีธรรมชาติ แค้นดับโดยที่ไม่ได้ไปดับแค้น แค้นดับโดยที่ไม่ต้องไปดับแค้น ถ้าจะไปดับแค้นแล้ว แค้นจะดับได้อย่างไร การจะไปดับแค้นนั่นแหละ คือการไปเพิ่มเชื้อให้กับความแค้น เมื่อแค้นมีเชื้อหรืออาหารหล่อเลี้ยงอยู่ แค้นก็ยังมีอยู่ และต้องมีอยู่ต่อไป ตลอดไป รู้เถิดท่าน อย่าไปทำอะไรกับแค้นเลย อาศัยเป็นเครื่องระลึก อาศัยเป็นเครื่องรู้ ต่อไปจิตก็จะมีความเป็นกลางทั้งต่อความแค้นเอง และกับทุกสรรพสิ่งทั้งหมด ไม่มองว่าความแค้นหรืออะไรอะไรทั้งหมดเป็นศัตรูอีกต่อไป เมื่อไม่ได้มองว่าหรือเห็นว่าเป็นศัตรู ความอยากที่จะผลักดันออกไป หรือความไม่ปรารถนาต้องการรังเกียจเดียดฉัน ก็จะไม่มีอีกต่อไป ตัณหาจึงเข้าอาศัยไม่ได้ เมื่อตัณหาไม่มี อาการดิ้นรนทางใจก็ไม่มี หรือมีไม่ได้ จิตก็มีความสงบเย็นเพราะปราศจากตัณหา ตัณหานี้ท่านจัดเป็นสมุทัย คือสาเหตุแห่งทุกข์ และเมื่อสาเหตุแห่งทุกข์ไม่มี แล้วทุกข์จะมาจากที่ไหน เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโณ ธรรมทั้งหลายล้วนมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทรงแสดงความดับไปแห่งธรรมนั้น พระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ ต้องมีสาเหตุนะ ทุกข์จึงจะเกิดได้ ฉะนั้นทุกข์ที่ไม่มีสาเหตุไม่มีในโลก สักวา ถ้าขณะนี้ความแค้นเกิด แล้วท่านเกิดความแค้นกับความแค้นไหม ถ้าไม่เพียงแค่รู้ว่าความแค้นเกิด ก็จะเกิดความแค้นกับความแค้นตามความแค้นมา ฉะนั้นเพียงแค่รู้กันเถิดหนา จะได้พาผ่านพบศพสุขสันต์ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายในสังสารวัฏ พอนวลจันทร์ขอฝากไว้ด้วยใจเอ่ย ปัญหาที่แท้จริง ใจมีปัญหาหรือมีปัญหาใจ หรือว่าใจก็มีปัญหาด้วย และมีปัญหากับใจที่มีปัญหาอีกด้วย อันว่าใจนะ ย่อมมีปัญหากันได้ เพราะยังไม่ใช่พระอรหันต์ กิเลสยังสามารถเกิดขึ้นที่จิตใจได้ เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ขณะใดก็ขณะหนึ่ง และถ้าเมื่อขณะใดที่กิเลสได้เกิดขึ้นที่จิตใจแล้ว ก็เรียกว่าใจนั้นมีปัญหา ทีนี้เมื่อขณะที่ใจมีปัญหา ถามว่าเรามีความจำเป็นด้วยหรือ ที่จะต้องมีปัญหากับใจที่มีปัญหา ปัญหาในใจคือบรรดากิเลสทั้งหลาย เขามาบังคับให้เราไปมีปัญหากับปัญหากระนั้นหรือ ปัญหาเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราเกิดปัญหากระนั้นหรือ ปัญหาเกิดขึ้นมาเพื่อให้เรามีปัญหากับปัญหากระนั้นหรือ ปัญหาคือกิเลสทั้งหลายที่ยังมีอยู่ นั้นย่อมเกิดแน่ๆ แต่ที่เราจะเกิดปัญหาหรือไม่เกิดปัญหากับปัญหานั้นยังไม่แน่ ปัญหาไม่ได้ทำให้ทุกข์ แต่ที่ทุกข์เพราะไปมีปัญหากับปัญหา ปัญหาไม่ได้ทำให้เป็นอะไร แต่ที่เป็นอะไรเพราะไปทำอะไรกับปัญหา ปัญหายังไม่ได้ทำให้เกิดอะไร แต่ที่เกิดอะไรเพราะไม่รู้ว่าเกิดปัญหา ทุกปัญหาล้วนมีทางออก ไม่ใช่ออกทุกทางแล้วก็ยังมีปัญหา ทุกปัญหาล้วนมีทางแก้ ไม่ใช่แก้ทุกทางแล้วยังมีปัญหา แล้วจะให้ทำอย่างไร หรือจะต้องปฏิบัติเยี่ยงไรเมื่อปัญหาเกิด คำตอบก็คือ ไม่ต้องทำอย่างไร แต่ควรปฏิบัติดังนี้คือ เมื่อปัญหาเกิดก็รู้ว่าปัญหาเกิด เพราะมันได้เกิดขึ้นจริงๆ เพียงแค่รู้ว่าปัญหาเกิดก็ไม่เกิดปัญหากับปัญหาแล้ว แต่ถ้าไม่รู้ว่าปัญหาเกิดจะเกิดปัญหากับปัญหาอย่างแน่นอน หรือเมื่อใจมีปัญหาก็รู้ว่าใจมีปัญหา เพราะมันมีปัญหาจริงๆ เพียงแค่รู้ว่าใจมีปัญหาก็พ้นจากปัญหาทางใจเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าไม่รู้ว่าใจมีปัญหา เจ้าปัญหาในใจก็จะทำให้เราไปมีปัญหากับปัญหา แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีปัญหากับปัญหาใจ นี่แหละคือปัญหาที่แท้จริงมาทุกยุคทุกสมัย สรุปว่ารู้เป็นคำตอบแรกและเป็นคำตอบสุดท้าย สักวา ถ้าขณะนี้ปัญหาเกิด แล้วท่านเกิดปัญหากับปัญหาไหม ถ้าไม่เพียงแค่รู้ว่าปัญหาเกิด ก็จะเกิดปัญหากับปัญหาตามปัญหามา ฉะนั้นเพียงแค่รู้กันเถิดนะ แล้วจะพาผ่านพบศพสุขสันต์ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายในสังสารวัฏ พอนวลจันทร์ขอฝากไว้อีกครั้งเอ่ย ไม่มีตัวให้รู้สึก โดยความเป็นจริงแล้วไม่มีใครผู้ใดรู้สึกตัวได้จริงๆหรอก เพราะตัวไม่เคยมีอยู่จริง แล้วจะไปรู้สึกตัวได้อย่างไรกัน ฉะนั้นคำสอนที่สอนเพื่อให้รู้สึกตัวนั้น พึงทราบว่ายังไม่ถูกตรงตามความเป็นจริงแบบจริงๆ ถ้าสอนให้รู้ว่าไม่มีตัว จึงจะเป็นการถูกตรงแบบตรงๆ แต่ก็พออนุโลมได้ในเบื้องต้น ในเบื้องต้นเท่านั้นนะ ถ้าสอนให้รู้ว่าไม่มีตัว เมื่อรู้ว่าไม่มีตัวให้รู้สึก ก็จะได้ไม่ต้องไปรู้สึกตัว เมื่อทำอะไรอยู่ หรือเมื่อมีอะไรปรากฏเกิดขึ้น ก็เพียงรู้ไปที่สภาพนั้นๆ รู้ไปตามปกติธรรมดาธรรมดา โดยปราศจากการตีค่าหรือให้ความหมาย การตั้งชื่อเรียก การบริกรรม หรือการกำหนด รู้ไปที่ลักษณะที่ปรากฏ วิเศษลักษณะ อาการใดๆปรากฏ ก็รู้ไปที่อาการนั้นๆ ความรู้สึกใดๆปรากฏ ก็รู้ไปที่ความรู้สึกนั้นๆ อาการก็เช่น เย็น ร้อน อ่อน แข็ง ตึง ไหว ความรู้สึกก็เช่น โกรธ รัก ชัง ชอบ อิจฉาริษยา ดีใจ เสียใจ น้อยใจ ขัดใจ เป็นต้น รวมไปทั้งรู้ที่สภาพเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น รู้รส รับรู้ ถูกต้องสัมผัส และคิดนึกปรุงแต่ง ไม่เห็นเกี่ยวกับตัว ไม่ว่าตัวนี้หรือตัวไหนๆเลย เพราะมัวแต่ไป มีแต่ไปรู้สึกตัวหรือเปล่า จึงมีความสำคัญผิด มีความเห็นผิดว่ามีตัวอยู่จริงๆ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เลยวุ่นวนเวียนมางุมมางาหราอยู่กับตัว บางท่านอาจถึงขั้นที่ว่าต้องรู้สึกตัวให้ได้ พยายามที่จะรู้สึกตัวให้จงได้ ก็เลยทำความรู้สึกตัวขึ้นมาเองซะเลย แล้วก็หลงอยู่กับความรู้สึกตัวที่ทำขึ้นมานั้น จนเป็นผลให้ตัณหามานะและทิฏฐิเข้าอาศัย โดยหารู้ไม่ว่าการทำเช่นนี้ก็เป็นกรรมภพเหมือนกัน เป็นภพเป็นชาติขึ้นมาแล้ว วงจรของวัฏฏะได้หมุนไปเรียบร้อยแล้ว วัฏฏะสามอันได้แก่ กิเลสวัฏ กามวัฏ วิปากวัฏ กิเลสเกิดขึ้นก็ผลักดันหรือกระตุ้นเร้าให้เกิดการกระทำคือกรรม เมื่อมีการกระทำหรือกรรมก็ย่อมที่จะได้รับผลแห่งการกระทำนั้นๆ เพราะทุกๆการกระทำล้วนมีผล ซึ่งก็คือวิบากนั่นเอง เราทำกรรมดีก็ต้องได้รับผลแห่งการทำดี การทำกรรมไม่ดีก็ต้องได้รับผลแห่งการกระทำที่ไม่ดี ซึ่งก็คือต้องมีภพใหม่ชาติใหม่ คือการเกิดอีกเพื่อมารับผลนั่นเอง เมื่อได้รับผลแห่งการกระทำนั้นๆ หรือวิบากกิเลสก็จะเกิดขึ้นอีก และเมื่อกิเลสได้เกิดขึ้นก็จะเป็นปัจจัยให้กระทำกรรมนั้นอีก วงจรก็จะหมุนวนเป็นไปอยู่อย่างนี้ เช่นนี้เรื่อยๆไป ไม่รู้จบ ไม่รู้สิ้น ส่วนวิธีที่จะทำให้พ้นไปจากวงจรแห่งสังสารวัฏนั้น ก็คือรู้นั่นเอง ดังเช่นว่าเมื่อกิเลสเกิดก็รู้ว่ากิเลสเกิด เพียงแค่รู้ว่ากิเลสเกิด อย่างนี้ไม่เกิดกิเลสกับกิเลส ไม่มีกิเลสกับกิเลส แต่ถ้าไม่ได้รู้ว่ากิเลสเกิด แต่ถ้าไม่ได้รู้ว่ากิเลสเกิด ไม่ได้เพียงแค่รู้ว่ากิเลสได้เกิดแล้ว จะเกิดกิเลสกับกิเลส จะมีกิเลสกับกิเลสอย่างแน่นอนทีเดียว เช่น อยากดับกิเลส อยากละกิเลส ไม่อยากมีกิเลส อยากหมดกิเลส หรือไม่อยากให้กิเลสเกิด การรู้ว่ากิเลสเกิด กิเลสจะครอบงำจิตใจไม่ได้ จะไม่ตกเป็นทาส ไม่อยู่ในอำนาจของกิเลส ทีนี้การจะทำหรือไม่ทำอะไร ก็จะมีสติปัญญาประกอบหรือนำหน้าในการกระทำนั้นๆ สิ่งไหนสมควรทำก็ยังคงทำอยู่ ทำในสิ่งที่สมควรทำ แต่ไม่ได้ทำด้วยอำนาจบงการของกิเลส การทำอย่างนี้ไม่เรียกว่าการกระทำหรือกรรม คือทำนั่นแหละ แต่ไม่เรียกว่าทำ การจะเป็นกรรมนั้นต้องมีแรงกระตุ้นจากกิเลสให้กระทำ สักวา ถ้าขณะนี้กิเลสเกิด แล้วท่านเกิดกิเลสกับกิเลสไหม ถ้าไม่เพียงแค่รู้ว่ากิเลสเกิด ก็จะเกิดกิเลสกับกิเลสตามกิเลสมา ฉะนั้นเพียงแค่รู้กันเถิดหนา จะได้พาผ่านภพศพสุขสันต์ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายในสังสารวัฏ พอนวลจันทร์ขอฝากไว้ด้วยใจเอ่ย กลับมาติดตามรับฟังจิตดวงสุดท้าย โดยพอนวลจันทร์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้